คุณเป็นปลาหมึกกรอบจากเปร
เปรู ใช่แล้วครับเปรู
ู ประเทศเปรูปลาหมึกกรอบนี่มันดีกว่าประเทศอื่นยังไงอะคะเขาไม่ได้ใช้เปลงเปรู
ครับ
หมึกกรอบเปรู ก่อนอื่นต้องบอกบอกเขาก่อนเลยว่าเขาชิ้นใหญ่แล้วเด้งจริง
มันร้อนเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะครับ
มันร้อนเหมือนกันทุกชิ้นเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมเพิ่งบอกเหรอคะ อร่อยจริงเส้นก็อร่อยหมึกก็อร่อยเจ้าของร้านก็น่าอร่อยค่ะ
ของของไม่ทานครับของไม่ทานครับ
โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
เรามาจากไหนครับ
อาร์เจนตินาครับผม
เฮ้ย เปรู รู้จักอาเจนเปล่าอันนี้ใหญ่กว่านะ
ผมหนานะ
อันนี้ก็หนานะ ปลาหมึกเขาตรงจริง
โอ้โหนะ
นี่ หนาด้วย อืม
เป็นไงอ่ะ
เกี๊ยวมันเฮ้ยอร่อยจริง
อ่ะงั้นคุณลองชิมเปรูไหมล่ะ
เปรียบเทียบ มาชิมเปรูบ้างครับ อืมเทียบกันแล้ว
อร่อยคนละแบบ
อร่อยคนละแบบ
ทีนี้คุณผู้ชมก็เลยอยากรู้ว่าตกลงจะต้องกินเปรูหรืออาร์เจนตินาก็ตามไปกินที่หมดทุกร้านนี่แหละค่ะอร่อยค่ะ
ครับ อ๋อ ขอโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ เตี๋ยวคั่วไก่อะค่ะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่ามันจะมีปลาหมึกกรอบอยู่ในนั้นด้วยทีนี้ปลาหมึกกรอบที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยค่ะแต่ละสายพันธุ์ที่เลือกมาใส่ข้างในอะค่ะมีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ปลาหมึกกรอบที่เห็นทุกวันเนี่ยนะครับแปรรูปมาจากปลาหมึกยักษ์ที่นิยมใช้มีอยู่สองสายพันธุ์คือพันธุ์เปรูเปรูมีขนาดใหญ่มากนะครับใช้เนื้อเยอะชิ้นหนาสัมผัสเด้งๆแปรรูปออกมาใช้ได้ดีครับอีกสายพันธุ์หนึ่งคือสำหรับอาร์เจนตินาตัวใหญ่เช่นกันแต่เนื้อเหนียวแน่นเมื่อแปรรูปแล้วใช้ได้ครับรสสัมผัสดีเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละร้านเนี่ยจะเลือกใช้
ค่ะ ค่ะ
texture รสสัมผัสแบบไหนเพื่อนำมาเสริมสร้างในเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ